ครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพบพ้อกับบ่าวตุ้ยนุ้ยพาจ้วด
เมีย
Channel คือเก่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามไปเลยพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปเลย สาธุ ขอบคุณหลายๆ เอฟซีเบิดสู่ผู้สู่คน ขอให้เงินร่ำรวยเงินทองเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอ แกงผำพี่น้อง ส้มตำเลยพี่น้อง มา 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 แซ่บแซ่บแซ่บ ขอบคุณหลายพี่น้องนะ บ่หลายอย่าห่าง มา มา กินเลย
ลูกน้องเมียก็เป็น เยี่ยม ไปน้องเมีย
มา มา พี่น้องเอ้ย
คักอยู่ คืออยู่เด้
น้ำนั่งนั่ง สาธุ น้องเมีย
แซ่บพี่น้อง
กูเต็มๆ แต่บ่เปิด ปิดประตูห้องน้ำแน่ค่ะสิ
เอ้ย สิไปจับ
แม่หอยเป็นแบบ
เออ มันบ่เป็นหยังดอก
โอ้ย เสือในหอยสามที่กูเห็นในคลิป เก่งในเสือใน กูได้เงินบ่จัดผ้าปูหนังพอดี
เสือบุญญา ดื่มถือ
แซ่บพี่น้อง แซ่บ
กินดำกิน ปากมันเนาะ กินอิ่มมันก็บ่เนาะ ไปอีกตอน
ผักผมนี่ยังไง
กินข้าวบ่แซ่บนี่
มีผักกาดพี่น้องเอ้ย ส้มตำแซ่บๆ พี่น้อง
อ๋อ ไอ้พ่อใหญ่ตู่นะวะ อ้าว น้องสาวมากินข้าวแล้วก็กลับเหรอ มันทำกับข้าวไม่เป็น อย่ามาสับหอย เอา มันทำไม่เป็นจริงๆ แต่อย่าให้มันไปบ้านพี่นะ มันจะเก็บของพี่ทิ้งหมด บ้านพี่เหมือนดังหนูเลยกว่า อ๋อ มีบ่
แซ่บพี่น้อง แซ่บ มา มา
หวานนะ ว่า 5 ปีมันกลับบ้านเทื่อหนึ่ง มันเก็บของแม่มันถิ่มเบิด แปดบ่เตอเทือนนะ แล้วหัวใส่หัวใส่
มักเมี้ยนเฮือนมา
อันนี้มักเมี้ยนเฮือน แต่
ไก่ทำไม
เฮ็ดกับข้าวกูมัก แต่กูบ่มักเมี้ยนเฮือน ก็คือกับแม่กู
บ่มักหก
ส่วนโดยด้านมักเฮ็ดแต่เวียก ที่เหลือบ่
ยายดันบ่เฮ็ดกับข้าว
บ่เมี้ยนเฮือน แต่ว่าเวียกเก่ง
เวียกเก่ง เอาฟืน
คำโตๆ พี่น้อง
ทุกอย่างยายนะ ยายแดงบ่
เวียกหนักบ่ เรามักเวียกหนัก
ยายแดงบ่
มาใส่ให้
ยายแดงบ่ โอ้ย ฟืนโดนละงามแท้งามบ่ ก็ยังไง เอาไป เอาไป รักหัว
ใส่หัว
สั่งอย่างเดียว มือบ่เฮ็ดมีแต่ปาก ยายแดงบ่ มันเป็นจัง สมัยใส่เกงสูงแจบ
เนื้อด้วยตอนไก่
หน่อยก็น้องชายเมื่อปรับนั่นนั่นมาร้านเอ้ย
เด้อ เด้อ เบิดสู่ผู้ทุกคนพี่น้อง
น้องชายเอ้ย แซ่บอยู่ตำบักหุ่ง
กินกับข้าวแซ่บอยู่
เนาะ ดำมึงคือบ่ขายข้าว
กินได้หลายมันจั่งอ้วนคือเอื้อย
เลิกงานจักโมง
2 ทุ่ม
เลิก2 ทุ่มนะ
มาเลิกเลิกแท้
ปิดโอเด้
จะสิคั่วโอซี่ได้จะสิตาย
เออแฮงพร้อมแฮงน้อยอยู่
ยันลบอยู่
ย้านคนบ่ย่างอีหลาย
อืม
วันอังคารนี้เขาก็ว่าหยุดบ่ได้เขาสิเปิดร้านคาโดเลยร้านน้ำปั่นเดี๋ยวเขาสิไปฝึก
คำโตๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อแกงไข่ผำพี่น้อง
แต่อีตัว บ้านกูเดี๋ยวกูเห็นสิตายแล้วคือกัน
อยากได้เงินเขาหั้นแหละเนาะ
คือกันคือกัน นอนตี
ช่วงนี้มัน
2 กูตื่น9 โมงเวลาสำคัญนะดำ
เนาะ
อืม
ส่องเบิ่งให้เบิ่งโคตรอยู่บ่ได้นะ
เออ
เห็นหน้าข่อยอยู่บ่
เห็น
เป็นยายแดงบ่
เห็นมีแดงจังๆ
เห็นนิดนึงเห็นครึ่งนึง
ตีผัวโซ่โลกซะบ่มันหยัง
แบนนี่นะถึงแบน
บ่เก่งจำเมียอีก
ใช้ความรุนแรง
ถึงแบนแต่ความมันแห้ง
บ่กะตีค่อยๆกับว่าจะปากแตกซื่อๆ
แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
แซ่บขนาดตำหุง ทำกูใจเถี่ยวเดียวได้ดำกูในใจท้องเดียวนี่คือกัน โจกว่าเดียวโจก
มือดีเนาะ ความแสบก็เหมือนอันนี้นะพอมันหนัวอักปาก
อืม
<laughs> เหมือนกูตับเมิดเลย
บ่เฮาใส่ดำจองนับนี่เฮาเลยบ่นัว แซ่บแท้แซ่บบา
ยังมีคนอยู่หรือว่าเจ้าของเย็น
มึงบอกมึงก็บ่บอก
จะ มาเราไปก่อนเดี๋ยวเราหาคนมาอยู่
ผักกาด
ห้องมันเป็นจะอยู่กับห้องข้อยแม่นบ่
อืมเชื่อกูเนี่ยอันเดียวกับห้องกูนี่ห้องน้ำมันอยู่นี่
ห้องบนแคบใช่ปะ
ห้องน้ำมันอยู่นี่ประตูมันอยู่เบื้องนี้ มันห้องใหญ่กว่าห้องเจ้านี้ ตู้เสื้อผ้าก็อยู่ห่ะ แต่ห้องมันอยู่ประตูมันอยู่ฝั่งนี้
เขาเฮ็ดอิหยังเนี่ยกั้นออกมาหั้นเนาะเป็นตู้โชว์ซื่อ
ตู้ใส่รองเท้า
เฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้นวางของหั้นน่ะ
ใส่รองของ
พอดีแบบมันตัดครึ่งห้องเลยเนาะ
อืมบ่งามห้องบ่ดำบ่ส่งหา อันโตโรก็อยู่ถึงดาดฟ้า
พอดีกับหัวบ่นอนดังบึ้นๆๆนอนก็บ่หลับ
ขอเปลี่ยนห้องนำลาวบอกว่าเมียสิมาเตียงนอนบ่พอ
อืม
แม่นเตียงก็น้อยเนาะ
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บเปิดเขา
เตียงน้อยๆ นอนผู้เดียว นอนผู้เดียวยัง
ห้องเดียวอิ่มเสร็จแล้วห้องเสร็จอย่างนี้เนาะเดี๋ยวก็นอนไปหลาน
อืม
ไปอีตูนน้องซะ เพิ่นเอาเจอไปเมียก็มา
เมียมานอนนำกันสี่คนบ่
บ่
บ่แล้วอยู่คนละห้อง
เอื้อยแล้วก็อยู่ห้องหันบ่
มันอยู่ห้องนี่ ก่อน เที่ยงคืนเลยเนาะ ตี 1 ตี 2 3 4 5 6 นอน 6 ชั่วโมง
เกือบตาย 6 ชั่วโมงก็ส่ำ
ข้อยนอนมื้อละ 4-5 ชั่วโมงแต่ละคืนเนี่ย จั่งว่าข้อยรู้สึกว่าข้อยเมื่อยแฮง
กูนอนตี 2 3 4 5 6 7 8
ตำซั่วพี่น้อง ตำซั่ว
กูนอน 8 ชั่วโมง
ช่วงนี้มีแต่นอนตี 1
นอนเช้า
นอนเช้า ตื่นเช้า แล้วก็หยุด
มื้อเช้ายังบ่อยากตื่น
เอา โอ้ ได้ดี
โมงปลุก โมงปลุก 6 โมง แล้วก็ปิดไว้
มันเฮ็ดแบบจำเป็น มันบ่มีคน
แต่ข้อยก็เฮ็ดจั่งซี้ปกตินี่แหละ แต่ว่าช่วงนี้มันบ่มีคน บัดมื้อเฮาวันหยุดเฮานะ เฮาอยากหยุด แต่มันก็ขาด
หยุดทุกวันพระเนาะ
มันเป็นช่วงที่เฮาสามารถกอบโกยเงินเขาได้ตอนนี้
ได้ก็ตาย
เดี๋ยวก็ได้รักษาเจ้าของ แบบเอื้อยไข้อยู่ซุเดือนเนี่ย บ่ดับบ่นอน
กูคือกัน บ่ดับบ่นอนคือกัน เล่นแต่ติ๊กต็อกหาแดกหลางมัน
นั่นแหละ ข้อยหันมาห้องก็แบบว่า
ช่วงนี้นอนแล้วอยู่
มันม่วนแน่ บอกมันม่วนแน่ ถ่ายคลิป
เราลืมไป เมาท์มอยฉ่ำ ลืม
เล่นแต่ติ๊กต็อกบ่อยู่บ่นอน ตี 2 ยังไง อีกเรื่องนึง อ้ายเลื่อนไปเจออีกอันเดียวพอ
นั่นแหละ แบบมันเบิ่งไปเรื่อยๆ มันบ่แม่นว่าเบิ่งเรื่องเก่าแล้ว เฮาเบิ่งไปเรื่อยๆ เห็นหยังก็
เห็นหยังก็น่าสนใจ
เลื่อนเด้อนะ เบิ่งไปเรื่อยๆ
แซ่บ แซ่บหลาย
มันก็เลยเฮ็ดบ่ให้อยากนอน
ฝีมือไผ
ฝีมืออีเตี้ย
สามีภรรยา อ้ายอันนั้นบ่เฮิงดีเลยนะ
ลาวจ้อง ลาวจ้องใช่บ่ ลาวก็บ่ได้ถามหยังเลย ลาวก็บ่ได้ว่าหยังเลย
นี่มื้อหน้ายังจะแดก
เอาเดี๋ยวมื้อหน้าสิได้มื้อหำบอก เอาพริกติดขา
สามารถมาปิด
แล้วมึงกินข้าวกับหยัง มึงจั่งบ่กิน ฮะ
กินกับแจ่ว
มันจิ้มเดียวลืมเปิด
กินไก่
แจ่วมาแต่ไส
ทิ้งเลย
แจ่วนั่นดิ
มังเถิกก็จะบ่กิน
แกงหน่อไม้ที่เหลือเมื่อคืนนี่
กูมันเผ็ดพริกยากินมันจะได้ เปิดหอย โอ้ มันไปไหน
แกงผำปานนั้นได้ ส่ำใดก็บ่ได้
มากินกินไปก็บอก
ก็คิดว่าพวกเพิ่นสิกินน้ำเนาะ
ยังดีอยู่ ลองกิน กิน
แต่ส่วนใหญ่คือเต็ม
แซ่บเลย ข้าวบ่แซ่บอ่ะ บักลำบ่กินก็บ่บอกนะ
เออ นั่งเซยอยู่
ทำ บ่กินมันก็บ่บอกว่าบ่กิน อ้ายมันสิได้เฮ็ดสองถุง